ชอบปากไว้ทำงั้นเลย
สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้ก็ จบ concert แล้วนะคะเป็นเวลา สามทุ่มครึ่ง พอดีก็แวะทานข้าวก่อนนะคะ แต่ว่าตอนนี้อยู่ในห้องน้ำ ฟิงห้องน้ำสวยนะ
เป็นบ้าไปแล้ว
จ๊ะเอ๋ concert วันนี้สนุกไหมคะ
หนุกมาก
สนุกมากค่ะ มีต้นคริสต์มาสต้นเบอเริ่มท่อมเลย ก็ติดตามใน
มีคน
Instagram นะคะ
จ้ะ
เพราะว่า คนน่ารักต้นคริสต์มาสก็น่ารัก
เอาไปถ่ายรูปก็อีกเอาซวยอีก
ไม่ได้อ่ะดูห้องน้ำ แดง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 
เข้าด้วยกันไหม
โอเคค่ะ ก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ร้านแซ่บเหมือนเดิมนะคะ จะมาแวะกินข้าวมื้อดึกกัน แต่ว่าเดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศของร้านเนาะ ก็รอแป๊บหนึ่ง รอพี่กระปุกตั้งฉายเข้าห้องน้ำ <laughs> ค่ะวันนี้ concert ก็ จบไปด้วยดีนะจ๊ะ สำหรับพรุ่งนี้ก็อย่าลืมนะที่ ลุมพินีพาร์คนะคะ ขอสำเนียงนิดนึง <laughs> ค่ะเริ่มตั้งแต่ 5 โมงเป็นต้นไปนะคะ ก็ใครว่างๆก็อย่าลืมไปดูนะคะกับวง VSO ค่ะ concert ปาร์คของเราเนาะ ซึ่งมิวก็มีโอกาสได้ไปเล่นด้วย ค่ะ ก็อยากให้ไปดูกันเยอะๆเนาะ นี่รอก่อน เดี๋ยวจะพาเดินออกไปดูนอกร้าน สำหรับ iPad นะจ๊ะ ประกาศขาย 16 กิก ราคา 15,000 บาทนะคะ ถ้าเกิดสนใจก็ติดต่อได้นะคะ ไปดูรายละเอียดใน Instagram มิวได้เลยค่ะ ก็รีบๆซื้อนะ เพราะว่ามีคนสนใจหลายคนมาก มีแต่คนสั่งจองจ้ะ ก็ใครจ่ายก่อนได้ก่อนนะคะ โอ้ย ค่ะวันนี้ก็แต่งหน้าแบบเบาๆเนาะ แต่ว่ามันก็กลบสีไม่หมดเพราะว่าไม่ได้ลงรองพื้นเยอะ ค่ะสำหรับ ขนตาที่ใช้นะคะ เบอร์นี้สวยมากของอายุมิเบอร์ A016 ค่ะ สามารถหาซื้อได้ที่พารากอนนะคะ คู่ละ 99 บาทเท่านั้นค่ะ ก็มันจะอยู่โซนเดียวกับ ชั้นกีฬาค่ะ ที่ขายอุปกรณ์ของกอล์ฟเนาะ ก็ไปดูกันได้นะคะ เบอร์ A016 ของอายุมิค่ะ จะมีลงในหนังสือพวก เขาเรียกอะไรหนังสือญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ย พวกคาวาอี้ เร ป๊อปทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สวยดีดูนะ คือขนตาปกติอ่ะมันจะงอนแบบงอนทื่อๆอะค่ะ แต่อันนี้มันจะ เห็นไหมเนี่ย มันจะงอนตั้งแต่ปลายอ่ะ มันจะงอนปุ๊บ ใส่แล้วดูตาหวานนะจ๊ะ ราคาไม่แพงด้วย แต่ว่าที่อื่นมิวไม่รู้มีขายหรือเปล่า แต่ว่ามีซื้อที่พารากอนนะจ๊ะ ก็ดูบรรยากาศร้านนะคะตอนกลางคืน อาหารร้านนี้อร่อยนะคะ confirm ค่ะ เพราะว่า
อร่อยทุกอย่าง
มาชิมแล้ว
กินเลยแหละไม่ได้ชิม
กินด้วย
กินแล้วเยอะ
กินแบบจริงจังและตั้งใจ
อร่อย
ต้มแซ่บอร่อยมาก ส้มตำก็อร่อย อร่อยทุกอย่าง ส้มอร่อย นี่ก็ร้านนี้ก็จะมี2ชั้นนะคะ ชื่อร้านแซ่บนะ มี 2 ชั้น
ขับฮอสขับฮอสไม่ใช่ขับเขา
ขับฮอส ร้านแซ่บค่ะ ก็จะมี2ชั้นที่ชั้นแรก แต่ว่าเราไม่นั่งชั้นแรกจ้า เราจะเดินขึ้นไปชั้น2เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูกันนะคะ ซึ่งข้างๆก็จะเป็นสนามม้าเนาะ ก็ถ่ายมาให้ดูแล้ว เอ้ยแต่ไม่ได้ถ่ายคลิปมิวนี่ ถ่ายของ iPad ของพี่ปุ๊ก ตอนนี้ทุกคนกำลังรับประทานอาหารกันอยู่ โหพี่ไวไปปะ
เราก็มาคันเดียวก็ไม่ใช่เหรอว่ารถ จะรีบไปไหนกันอ่ะ
เดี๋ยวไปกินข้าวกันนะคะ
นี่ก็รีบไปเถอะมาคันเดียวก็ไม่ใช่